อ่ะก็ขอ เจริญพรนะครับ ญาติโยมนะครับ สาธุชน ทุกท่านนะครับที่ เป็นเพื่อนกับ อาตมาใน Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้านตลาดโพนะครับ หรือบุคคลอื่นนะครับ ที่อาจจะ ติดตามนะครับ อาตมานะครับ วันนี้ก็จะมา มาประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์ กำหนดการนะครับ ทอด กฐินสามัคคี นะครับ ของ ของวัดแจ้งตลาดโพนะครับ ซึ่ง ซึ่งเรา นะครับจัด จัดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปีนะครับ และในปีนี้ก็เช่นกัน นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ก็ นะครับด้วยทางวัดแจ้งตลาดโพเนี่ย โดยคณะสงฆ์ร่วมกับประชาชน นะครับ ชาวบ้านตลาดโพนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านตลาดโพ นะครับ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สามนะครับ หมู่ที่ห้า หมู่ที่เจ็ด และหมู่ที่แปดนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกหมู่บ้าน กำนันตำบลตลาดโพนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ โรงเรียนบ้านตลาดโพ โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม นะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลตลาดโพนะครับ ได้ นั้นได้ร่วมกันนะครับ พร้อมกับชาวบ้านทุกท่านนะครับ ร่วมกัน ดีดยกอุโบสถนะครับ ก่อนหน้านี้ ดีดยกอุโบสถขั้นตอนการดีดยก แล้วก็ขั้นตอนการถมดิน ก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็รอรอเวลานะครับ รอดิน รอดินยุบตัว รอดินแน่น นะครับ กฐินสามัคคีปีนี้นะครับ ก็จะนำนำปัจจัย นะครับ ทั้งหมดนะครับที่ผ่านที่ พิธีทอดกฐินเนี่ยจะนำไปเพื่อสมทบนะครับ ทุนในการ ดำเนินการ ก่อสร้างอุโบสถต่อไปนะครับคือขั้นตอนต่อไปหลังจาก ดีดยกแล้ว หลังจากขั้นตอนเทดินแล้วก็จะเป็นการก่อสร้าง สร้างแนวกั้นดินนะครับ แนวกั้นดินขึ้นให้สูงสูง เท่าระดับพื้นที่ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ทำกำแพงแก้วดำเนินการต่อไป นะครับ นะก็ มาประชาสัมพันธ์นะครับอ่าก็มีมติในที่ประชุมนะครับ คณะกรรมการทุกฝ่ายนะครับ พร้อมใจกันให้มีจัดกิจกรรมทอดกฐินสามัคคีนะครับ อ่าเพื่อนำจตุปัจจัยสร้างสมทบทุนในการดำเนินการก่อสร้างอ่าบูรณะอุโบสถดีดยกอุโบสถ ต่อไปนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึง นะครับกำหนดการนะครับที่ จะ จัด กิจกรรมทอดกฐินสามัคคีในปีปีนี้นะครับ กำหนดการโดยสังเขปนะก็จะจัดให้มีการทอดกฐินสามัคคีขึ้น นะครับในวันที่ นะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตรงกับ วันเสาร์วันขึ้นขึ้นแปดค่ำแปดค่ำเดือนสิบสองปีชวด นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์นี้จะเป็นวันทอดนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าตุลาคม นะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตรงกับวันวันขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบสองปีชวดนะครับ กำหนดการโดยสังเขปนะครับวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมอันนี้เป็นเป็นเป็นวันรวมนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับก็จะมี เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับวัดแจ้งตลาดโพ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ นะครับวัดแจ้งตลาดโพ นะครับแล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะฉลององค์กฐินสามัคคี นะครับ สิบแปดนาฬิกาคณะเจ้าภาพทุกท่าน รับประทานอาหารที่วัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นกำหนดการวันที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นวันวันรวมนะครับส่วนวันทอดวันที่วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตรงกับวันที่ อ่าตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำ นะครับเดือนสิบสองปีชวดนะครับเวลา เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับเช่นเดิมก็จะมีการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร นะครับเวลา แปดนาฬิกานะครับคณะกฐิน สายต่างๆนะครับรวมกันที่วัดนะครับ แปดนาฬิกาก็เริ่มทยอยทยอยกันมารวมนะครับที่วัดก็จะมีโรงทานนะครับวันนั้นจะมีโรงทานเยอะ นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีเจ้าภาพนะเริ่มเริ่มจองโรงทานเข้ามาละ นะครับ เยอะทุกปีนะครับโรงทานนะครับแล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวาย ภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับแล้วก็ เวลา สิบสองนาฬิกาคณะกฐินทุกสายนะครับร่วมกันรับประทานอาหารที่วัด นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเทศอานิสงส์การทำบุญกฐินหนึ่งกันนะครับโดย พระครูวิมลโพธิวัฒน์นะครับเจ้าคณะตำบลตลาดโพบุโพนะครับเจ้าอาวาสวัดแจ้งตลาดโพ จะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับเทศอานิสงส์การทำบุญกฐินหนึ่งกัน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พิธีทอดกฐินนะครับทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ทุกสายก็จะร่วมทอดกฐินพร้อมกับแจ้ง แจ้งยอดนะครับแจ้งยอดกฐินที่ รับในวันนั้นนะครับขึ้นจอโปรเจคเตอร์เหมือนเช่นเดิมเช่นเคยทุกปีนะครับผม นะครับก็จะเป็นอันนี้กำหนดการนะครับ กำหนดการที่ทาง คณะกรรมการนะครับประชุมกันว่าจะจัดให้มีก็คือวันที่ วันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ญาติโยมท่านไหนที่ นะครับ มีความประสงค์จะมาร่วมพิธีนะครับที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะครับก็อาตมาก็มาประชาสัมพันธ์แจ้งเพื่อทราบนะครับผม ส่วนท่านใดที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพกฐินสามัคคีนะครับ ให้แจ้งความประสงค์อ่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐินหรือว่าเจ้าภาพโรงทานนะครับ ให้แจ้งความประสงค์ที่อาตมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทาง อ่าทางแชทแชททาง Facebook โดยตรงนะครับแจ้งความมาได้เลยหรือว่า มาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ในในโพสต์เลยพระอาจารย์เดี๋ยวจะติดตามเองนะครับแล้วก็จะเอารายชื่อเนี่ยมาลง มาลงในรายการนะครับว่าท่านนี้จองเป็นเจ้าภาพกฐินจะลงรายชื่อไว้นะครับแล้วก็ วันทอดนะครับก็มาร่วมพิธีทอดร่วมกันนะครับที่วัดแจ้งตลาดโพ นะครับผมตามกำหนดการที่แจ้งไป ส่วนท่านใดจะเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับก็แจ้งชื่อมานะครับแจ้งชื่อแล้วก็ ประเภทอาหารนะครับว่าท่านจะ นำอาหารอะไรมาลงทานนะครับมาเลี้ยงญาติโยมนะครับมาร่วมบุญกันไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มเป็นขนมก๋วยเตี๋ยวอาหารต่างๆนะครับก็แจ้งความประสงค์มานะครับผมจะจะลงรายการให้ นะครับย้ำอีกทีนะครับกฐิน นะวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับตรงกับเสาร์อาทิตย์ นะครับก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมทุกท่านมาร่วมบุญใหญ่นะครับ นี้กันเพื่อนำนำปัจจัยเนี่ยไปสมทบทุนในการดำเนินการก่อสร้าง อุโบสถวัดแจ้งตลาดโพต่อไป นะครับผมก็อาตมาก็ขอ นะครับประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ยังไงท่านไหนมีความ สงสัยนะครับก็ติดต่อมาได้ผ่านทาง Facebook นะครับหรือว่า โทรมาสอบถามที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม นะครับ สาม สาม ห้า ห้า หก หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า ห้า หก หนึ่ง หก นะครับสอบถามว่า กำหนดการอะไรต่างๆนะครับสอบถามได้หรือว่าจะโทรมาเพื่อแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพนะครับกฐินสามัคคีหรือว่า เจ้าภาพโรงทานนะครับผม ก็ขอจบการประชาสัมพันธ์นะครับการไลฟ์สด นะครับลงนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอเจริญพร